เป็นกระเทยพ่อแม่รู้สึกไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหมือนพูดทุกวันให้เราแบบว่าจิตใจเราย่ำแย่เหมือนเป็นครูที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับ
เขาก็เอาข้อเปรียบเทียบเนี้ยมาใส่กับเด็กที่มันแตกต่างกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราหลายๆคนไม่ชอบเหมือนกัน
ครูที่ชอบแบบสั่งงานแล้วแบบต้องส่งวันนี้ตอนเย็นอย่างงี้อะไรเงี้ยที่แบบว่าบางทีก็สั่งบ่ายเงี้ยแล้วเย็นนะส่งมันผมรู้สึกว่ามันกระชั้นชิดเนี่ย
ใจแล้วก็รับฟัง ในทุกๆปัญหาที่เด็กเจอ แล้วบางครั้งอะอย่างเราอะเขาต้องทราบก่อนว่าทุกๆคนอะมีความแตกต่างของเป็นของตัวเองอยู่แล้ว สาขาหนูคณะครูหนูอาจารย์หนูสอนมาว่าทุกคนมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นแล้วความแตกต่างนี้แหละคือสิ่งที่ครูจะต้องไปทำความเข้าใจ แล้วก็ไปคิดว่าเราควรจะใส่ข้อมูลหรือควรจะทำยังไงให้เด็กดึงศักยภาพความแตกต่างเนี้ยออกมาให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
สามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งที่ปรึกษาเป็นได้ถึงคนในครอบครัวครับที่ผมเคยเจอมาคือที่ปรึกษาก่อนที่จบมานี่คือเป็นให้ทุกอย่างเลยคือไม่ว่าจะเรื่องไหน เรื่องที่บ้านเรื่องการเงินเรื่องเรียนต่ออะไรคือเขาเป็นให้ทุกอย่างผมคิดว่าครูที่ดีไม่ใช่จะมีหน้าที่แค่ครูเป็นได้ทุกอย่างในชีวิตผมคิดอย่างนี้ครับ ผมคิดว่าคนพวกนี้เป็นคนที่หัวโบราณหรือว่าแก่ที่แบบว่าไม่ตามสมัยหรือว่าที่บ้านอาจจะยังไม่ได้มีความก้าวไกลในด้านนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าผมคิดว่าการที่เราเป็นครูอ่ะก็เป็นแค่อาชีพไงครับครูคืออาชีพทำไมครูถึงห้ามใส่บิกินี่ทำไมครูถึงห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้เพราะอะไรเรายังหาใส่ไม่ได้เพียงเพราะว่าเราเป็นครูเหรอเราถึงใส่บิกินี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าครูก็เป็นคนเหมือนเราเป็นคนเหมือนกันเพียงแค่คำว่าครูมันเป็นอาชีพอย่างเดียวครับในความคิด
ถ้าเราไปเป็นครู เราอยากเปลี่ยนสถานะจากผู้รับมาเป็นผู้ให้บ้าง แล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือสิ่งที่หนูถูกปลูกฝังมาตั้งแต่การมาเรียนที่นี่ก็คือ ทุกคนมีความแตกต่าง เราต้องภูมิใจแล้วก็ดึงศักยภาพความแตกต่างของเด็กแต่ละคนออกมา เพื่อให้เขาพิสูจน์ว่าเขาก็มีดีในด้านของเขา อย่าไปคิดว่าเขาจะต้องเก่งในเรื่องของวิชาการ เก่งคณิตเก่งวิทย์เก่งอังกฤษ เขาแต่ละคนมีดีที่แตกต่างกัน จงภูมิใจ นี่คือสิ่งที่หนูจะไปปลูกฝังแล้วก็ไป คิดกิจกรรมให้น้องน้องๆทุกคนเด็กๆทุกคนเนี่ยเกิดความภูมิใจในตัวเองค่ะ
เราอยากเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้เขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เหมือนผมก็เองก็ไม่ได้มีเต็มทุกอย่างเหมือนชาวบ้านเขาเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคือก็อาจจะขาดหายในบางอย่างเหมือนผมคิดว่าถ้าผมเป็นครูผมจะไปเติมเต็มให้นักเรียนมากกว่าให้ชีวิตเขาแบบว่าไม่ได้ขาดตกบกพร่องอย่างเงี้ยไม่ให้เขารู้สึกด้อยอย่างเงี้ยครับ ก็อาจารย์ที่สอนก็เป็นอาจารย์รุ่นใหม่ที่ไม่ได้หัวโบราณหรือว่าไม่ได้อคติกับการที่ว่าเราเป็นแบบนี้เราจะเป็นครูอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้คือ ผมรู้สึกว่ามันโอเพนมากๆมันก้าวไกลแล้ว
สโลแกนที่บอกว่า บ้านแห่งความสำเร็จอะบ้านสมเด็จเราก็คิดว่าถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องมาเรียนบ้านสมเด็จเรามีความสุขกับการที่ได้เจอเพื่อนๆที่นี่ได้เจออาจารย์ที่ทุกคนที่แบบว่าทุกคนรักกันแล้วก็คอยช่วยเหลือกันเหมือนที่เราเคยเจอมาตอนที่เราเรียนอยู่มัธยมเลย มันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเราดีใจที่เรามาเจอครอบครัวแบบนี้อีกครั้ง
ก็อยากให้น้องๆที่ได้ชมหรือได้ฟังอยู่ อยากให้น้องๆค้นหาตัวเองให้เร็วครับ เพราะว่า ยิ่งเราค้นหาตัวเองเร็วอ่ะ เราจะได้รู้ว่าเราอยากไปทางนี้จริงๆ เราอยากเรียนอันนี้จริงๆ แต่ถ้าเราแบบ ยังนึกไม่ออกหรือพอ มาคิดว่าเอ้ยเข้าคณะนี้ก็ได้ แล้วพอเราเข้ามาแล้วอ่ะใจเราอาจจะไม่อยากเรียนแล้วมันจะเสียเวลาไปปีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
จิตวิทยาคือมันเป็นครอบครัวจริงๆน้องๆทุกคนจ๋าเข้ามาเป็นครอบครัวกับเรามีรุ่นพี่ที่น่ารักมี พี่ๆพี่รหัสสายรหัสทุกคนน่ารักหมดช่วยเหลืองานต่างๆมีอะไรปรึกษาได้หมดและที่สำคัญอาจารย์น่ารักมากนอกไม่ใช่แค่คณะจิตวิทยาอย่างเดียวทุกๆสาขาคือเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันได้หมดเพราะยังไงเวลาออกฝึกเราต้องได้เจอกันอยู่แล้วแล้วที่เนี่ยมันมีกิจกรรมที่หลากหลายแล้วสามารถทำให้เราได้มารวมตัวกันคณะครุศาสตร์เราจะรักกันมากแล้วก็คืออยากจะให้ทุกคนมาเรียนที่นี่จริงๆ ขอบคุณครับ
หากคุณกำลังมองหาสถาบันการศึกษาที่สามารถสร้างสรรค์บุคลากรต้นแบบฉบับใหม่ที่คุณเลือกเป็นได้ คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เป็นคณะที่ผลิตครู และมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่นี่ยังสามารถตอบโจทย์สำหรับผู้ที่มีความใฝ่ฝัน อยากเป็นครูสายพันธุ์ใหม่ในแบบที่คุณเลือกเป็นได้
BSRU ครุศาสตร์บัณฑิตเป็นครูในแบบที่คุณเลือกเป็นได้
BSRU ครุศาสตร์บัณฑิต เป็นครูในแบบที่คุณเลือกเป็นได้